อืม ยืนเข้มเลยนะ
ไม่เข้มก็ไม่ใช่กาแฟอะครับ คืออะไรวะ เออ จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเว้ย เมื่อวานนี้หลังจากกลับมาก็ไม่มีใครอยู่ในดิสเลย ซึ่ง4 ทุ่มไม่มีใครอยู่ในดิสน่ะ มันเป็นไปได้ไหมอ่ะ มัน ไม่ได้ใช่ปะวะ
ไม่รู้
ว่าแต่เราจะหาห้อง เจอง่ายไหมอ่ะ
อาจจะต่างคนต่างมีวาระมั้ง
วาระการนอนเหรอ
อืม วาระการกินเหล้า
ใคร ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ชวน <coughs> คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ สารวัตรครับ เฮ้ย เราต้องเข้าแบบ อ้าว กำลังว่าจะบอกเข้าสู่ โรซะหน่อย quest คือผู้รอดชีวิต ใช้กล่องพยาบาลจนหมด1กล่อง โอเค งั้นเราก็ต้องเอากล่องพยาบาลไป แล้วก็ใช้ให้มันหมดหมดไปซะ เราก็เอาของช่วยเหลือไปนี้นิดหน่อยแล้วกัน เสร็จกดเลย
เน้นวิ่งหนีไม่เน้นวิ่งช่วย
เน้นเอาตัวรอด ไม่เน้นทีมเวิร์ก ปั่นๆแล้วก็จบไป ว่าแต่เขาว่าฆาตกรใหม่โหดมากเลย เผชิญหน้ากับ The Skull Merchant ว่ะ Skull Merchant คือตัวอะไรวะ อ๋อ ไอตัวกรงเล็บเหมือนวูล์ฟเวอรีนหรือเปล่าวะ Skull Merchant การถูกโดนสอดแนมตรวจพบจะทำให้มิเตอร์ล็อกเป้าหมายของคุณเพิ่มขึ้น เมื่อเต็มแล้วจะติดกับดักกรงเล็บ อ๋อ เราเจอกับ Skull Merchant ว่ะ Skull Merchant ตัดเลย Skull Merchant ปั่นดีเพราะรูปหล่อ
ทำไมเมาส์เร็วจังวะ
อุ้ย skill check แบบเต็มรูปแบบ เราเจอกับ Skull Merchant ว่ะ ว่าแต่มันคือตัวอะไรวะ
ว่าลดเสียงมันเกินว่ะเพิ่มอีกหน่อย
ดูนะครับ มีคนอู้นะครับ แบบ ยืนทำหน้าเซมเบ้นะครับทุกคนดูดี ทำหน้าตาแบบ
ไม่อยาก
เซมเบ้นะฮะ
ไม่อยากเซมเบ้อะอยากเซมหน้ามึงอะ
อุ้ย skill check ระดับเทพ ไม่ได้กลับมาเล่นนานก็ยังเทพเหมือนเดิมนะ อุ้ย ชี้หน้าเลย
บักฮาเอ้ยแตก
เฮ้ยอย่ากลัวดิ
ไม่ได้กลัวเปลี่ยนเครื่องเลย ฆาตกร AFK มั้งเนี่ย
โอ้โหตาแรกก็ AFK เหรอ ฆาตกรนอนหลับด้วยเหรอ ไหนว่า AFK วะ
กูว่า AFK
เสียงหัวใจโคตรดังเลย มันพังเครื่องแล้วพ่อหนุ่ม โอ้ยเขาคนละประตู เดอะสกันเมชอราเป็นตัวผู้หญิงใส่กางเกงสีเขียว เขาน่าจะวางอะไรหรือเปล่า
กูนี่วิ่งฉีกเลยครับผม
ปาไม่เคยเจอสักทีไอ้เดอะสกันเมชันเนี่ยเพิ่งมาเปิดไปเจอ
ไอ้เหี้ยตามกูมาแล้ว
เรียกว่า น้องวูล์ฟเวอรีนแล้วกัน เห็นมีกรงเล็บเหมือนกัน
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะเหมือนโดนอะไรสักอย่างอ่ะ
ก็นั่นแหละ อุ้ยโดนก่อนเลยเหรอ โอ้ย เดอะสแกนเมชั่นจูฮู เฮ้ยตรวจสอบโดนอะไรไม่รู้เว้ย
ไม่รู้ความสามารถได้กูบอกก่อน
เดอะสแกนเมชั่นโอ
กู ไม่รู้มันทำอะไรได้
้ เขาส่งโดรนมาทำอะไรไม่รู้ครับจังหวะนี้ หนุ่มน้อยคนนี้ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด เอา ไปได้ใครก็ไม่รู้ ไปได้เพื่อนซะแล้ว แต่พี่หิวเองน้องน้องไม่ต้อง วิกระดูกหักด้วย อยากเก็บความในใจ มองเห็นแต่พ่อหนุ่ม RPD กำลังนั่งปัดไฟ <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อยู่ข้างๆกำแพงตรงนี้ <laughs> มาแล้วจ้า เดอะสกันเมชันว่า เอาละครับในเทอมนี้ perk กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางของเราก็ reset เรียบร้อย เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
กูไม่พลาดเลยว่ะเมื่อกี้
เฮ้ย เออไม่พลาดเหมือนกันว่ะ ไม่แสดงว่าใช้ได้ เฮ้ยดูดิมีโดนอะไรไม่รู้อ่ะมันทำอะไรวะ
นี่มัน pro player
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมันซ่อมนี้ได้ด้วยว่ะ อ้าวกดผิด โอ้นี่ไงนี่ไง
มันทำไมมันขึ้นรูปว่ามึงกำลังจะตายอะไรสักอย่างเมื่อกี้
เออเนี่ยมันมีรูปโดรนเนี่ยเหมือนว่ามันเป็นโดรนไว้ตรวจสอบอ่ะ แล้วเราต้องมาปลดเราก็กดลูกศรตามเว้ย ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนี่ไงปลดไป2อันแล้ว อ๋อมันวางโดรนแล้วมันจะ ให้เราปลดไงจ้า
มากูละ
เดอะสกันเมชาน
โอ้โหสแกนกู
มีเครื่องแถวนี้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวปั่นเครื่องรอแล้วกัน เพราะไหนๆก็เจ็บแล้ว
ไปช่วยเพื่อนไงอ้าวช่วยเหรอ
หิวก็หิวไม่ได้ปะ
แล้วปลดสแกนยังไง
ไม่รู้ แค่อย่าให้โดนตรวจสอบได้มั้ง
เอา แล้วทำไมกูเจ็บวะ
ถ้าปลดโดนแล้วมันจะเจ็บมั้งถ้าอยู่ตรงตรวจสอบเห็นไหมมันจะมีวงกลม3อันน่ะ มันน่าจะลดให้เหลืออันสุดท้ายมั้งมันถึงจะหมด นี่ไงถ้าหมดอันสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่เป็นไรปั่นไฟจุ้ยๆ
ดูใช่เพื่อน
ความสามารถของ The Scan Merchant เห็นไหมน่ะมันจะลดลงไปเหลือ2อันแล้วนะ อุ้ย skill check ก็ยังไม่พลาดอยู่คนคนนี้เขาของเกินอู้ภายใต้ความกดดันในการแข่งขันจะย่ำ20 ครั้ง อุ้ยใกล้เกินจานไปดีกว่า ถ้าขอใกล้มากอ่ะ ขออนุญาตย่อง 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 มันไปทางนู้นว่ะ อยู่ใกล้เพื่อนอยู่ช่วยได้ช่วยได้ ก็ช่วยได้อยู่นะ ช่วยได้อยู่นะจ้า Let's go let's go อ๋อฮิวเลยเหรอ ฮิวเลยก็ได้นะจ๊ะฮิวไม่ได้แล้ว นางมาแล้ว
แต่วะเนี่ย
ไปเลย
กูจะปัดเสร็จแล้วไม่เห็นวี่แววเลย
อยู่แถวนี้แถวนี้ นุสการเมชาเชอร์ ไล่เพื่อนอยู่ข้างโรงนาใหญ่ ขอใช้กล่องพยาบาลทั้งหมดเลยกันเพื่อจะได้เสร็จ
เสียใจด้วยพอดีพี่ skill check แม่น
แล้วมาทำอะไรตรงนี้ Oh my god อุ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
ลาก่อน
ตาย ตายแบบตายเลย ตายแบบ อยู่กับฉันอยู่กับฉัน อุ้ย ได้ยินเสียงไหมนั่นอุ้ยไม่ได้ยินเสียง
ในบ้านเล็กปั่นเสร็จยังวะ
ไม่รู้ยังอุ้ยอะไรอ่ะ กำลังฮิวตัวเองกำลังฮิวตัวเองอย่างบ้าคลั่ง
เสร็จแล้ว
โอ้แต่ว่าตัวนี้มันก็โกงอยู่นะถ้ามันวางแบบเนี้ยแล้วให้คนมาตรวจสอบเจออะไรเงี้ย
มาเครื่องมา ตอนนี้ไงเครื่อง
เดี๋ยวเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วแหละอุ้ย อันนี้คือมันกลับมาเหรอหรืออะไรอุ๊บเสร็จพอดี โอ้มันเช็คเครื่องมันเช็คเครื่อง โอ้อาบาดาบูอาบาดาบูมันอยู่กับฉันอยู่ขอบแมปเลยอาบาดาบู โอ้มันวางตรวจสอบด้วยเว้ย มันวางเครื่องตรวจสอบอ่ะ ปั่นเครื่องนู้นเลยปั่นเครื่องนู้นเลย มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่มันกำลังหาคนอยู่ กำลังมองหากำลังมองหาไง กำลังมองหาไงอุดูบาดูบาดูบาดูไปแล้ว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  ไม่อยากเข้าไปเลยวะแต่ก็เข้าไปก็ได้วะ อ้าว
เฮ้ย
ปั่นอยู่นะจ๊ะ เพื่อนเจ็บแล้วหรือว่าโดนจับขาเครื่อง
โอเค
<coughs> ฉัน
เดี๋ยว
กำลังปั่นแบบ จุยจุยนั่งปั่นแบบจุยจุย คิดว่าไม่น่าทันมันน่าจะมาก่อนปะ
ฆาตกร โวยเอ้ย
เว้ยเจ็บอยู่นี่ว่ะเดี๋ยวเอาให้เสร็จเลยแล้วกัน
ช่วยมันช่วยมัน
ได้ได้ อุ้ยไม่นะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
บักเด้
<laughs> กำลังไปช่วยเพื่อนกำลังวิ่งไปช่วยเพื่อนกำลังวิ่งไปช่วยเพื่อน
มันเห็นมึงแล้ว
เออเห็นก็ไม่เป็นไร
ลุกเองได้ลุกเองได้
ต้องช่วยเพื่อนก่อน
มันไปตรวจสอบทางออกมันไปตรวจสอบทางออกมันไปตรวจสอบทางออก
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้มันวางตัวสแกนไว้เพียบเลยพ่อหนุ่ม มันคือ The Scan Method
กูยังไม่ลุกดีกว่าวะเสียดายของ กูลุกเลยดีกว่า
อุ้ยมันมาทางนี้ช่วยชิบหายแล้ว หวังว่าจะทันนะ ว้าว The Skull Method ก็เอาข้าไม่ลง
มันเปิดอยู่
อ้าเรียบร้อย
ลุกเองก็ได้โคตรแม่
ลงเลยลุกเลยลุกเลยไม่มีที่หลบแล้ว
วิ่งมาหากูด้วยวิ่งมาหากูด้วย
มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้ม อย่านะอย่าเป็นคนเลวขนาดนั้น
เร็วอ่ะไม่เร็วอ่ะ
โอ้โหโคตรเลว มีแทงหลังมีแทงหลังเพื่อน
โอ้ย
วิ่งมาวิ่งมาดึงวิ่งมาดึง วิ่งมาดึงมึงยังไม่ลุกมึงยังไม่ลุกวิ่งมาดึงก่อนดึงเลย สวย
กูตายแทน
ไม่ตายไม่ตายวิ่งตามมาทางนี้นะเพื่อนทางออกอยู่ฝั่งนี้ มึงมีลุกเองไม่ใช่เหรอ
กูใช้ไปเมื่อกี้ไง
Oh my god ลาก่อนเพื่อนรัก
เฮ้ยเป็นคนอ้อมมาช่วยกูใจดีเกิน
ลาก่อนเพื่อนรัก
สรุปใครชั่ววะเนี่ย
<laughs> ไอคนที่ออกไปก่อนอะมันชั่ว ขนาดทางออกแล้วเพื่อน ไหนว่าใช้ไปแล้วไหนว่าใช้ไปแล้ว
มันจับกูเพื่อนมันจับกูมันกลับมาจับกูไม่ใช่เหมือนใครบางคน โอ้สแกนเห็นกูด้วยไอ้สัตว์ชิบหายละ
ต้องไปทางนู้นต้องไปทางนู้น เพื่อนโดนรอบสองแล้ว
ช่างมัน
ก็ประตูทางออกมันเปิดแล้วมันอันนั้นอะปั่นซึ่งสุดท้ายแล้วไอ้อันนั้นใช้กันไม่ได้ เฮ้ยขอแค่เรารอดสองคนเราก็ชนะแล้วบอกว่าเพื่อน หนึ่งคนเหมือนสี่คนเพื่อน
รู้สึกผิดว่ะ
แก้อันนี้เออรู้สึกผิดก็แก้กลับไปช่วยเพื่อนไปไอ้คนดี อย่าเป็นคนอย่างนั้นเพื่อน อย่าเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยจะเป็นคนชั่วอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
นี่มันตำรวจเลยนะโกซิตี้เลยนะเว้ย ศักดิ์ศรีตำรวจมันค้ำคอเว้ย
แม่งเอ้ย ไม่ได้
ศักดิ์ศรีตำรวจยังค้ำคอเพื่อน
กูไม่เอาอยู่ตัวเองมา
โอ้เฝ้าขนาดนี้ หิวเถอะหิวเถอะ หิวเถอะถ้ามันดีพอ
อยู่ไม่ได้ มันไม่มีหิว
อ๋อ
ไปละ รู้สึกผิดว่ะ
<laughs> เย้ในสุดเราก็รอดออกมาแล้วนะครับทุกคน ไม่เสียสละชัยนะก็ไม่บังเกิดหรอก
ว่าไม่รอดเท่าเดิมอะแต้มเยอะเดิม
<laughs>